สวัสดีนะคะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ วันนี้มาบอกรายการแรกกันเลยนะคะสำหรับรายการพระเครื่องนะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ องค์แรกของเราองค์นี้นะคะ มากันด้วยเจ้าสัวผงพุทธคุณนะคะ เจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นพระผงเจ้าสัวต้นตำรับหลวงปู่บุญนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดราคาให้พี่ๆได้เช่าบูชากันที่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ องค์ต่อมากันเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ได้มาแบบนี้นะ เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญสามรอบนั่นเองนะคะ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะ คู่นี้แปดร้อยบาทค่ะ อาจารย์ฟั่นนะคะ หนูเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ สานุศิษย์สร้างถวายนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ ผิวไฟสวยๆ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ พระผิวไฟเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ เปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ พระมงคลเทพมุนินนะคะ พระมงคลเทพมุมิน หรือว่าหลวงพ่อสดนะคะ นี่เพชรบุรีนะคะ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หลวงปู่แหวนค่ะ สุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้านหลังตาพปรนะคะ สร้างตึกพยาบาลนะ เหรียญนี้เปิดไว้ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครเห็นคลิปวิดีโอนะคะ สามารถแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกรายการรับประกันพระแท้เดินทางให้ฟรีนะคะ จะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะ พี่ๆท่านใดนะคะ ดูคลิปวิดีโอของวันอังคารวันนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ องค์ต่อมากันเลยค่ะสำหรับเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญรุ่นรับเสด็จเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเนื้อทองแดงนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ไปต่อกันที่สุพรรณบุรีบ้างนะคะสำหรับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เหรียญนี้เป็นทองแดงยุทธหัตถีณดอนเจดีย์นะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทค่ะ กระโดดบาทหลวงปู่ดูนะคะ เป็นบล็อกธรรมดานะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญกระโดดบาทด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดไว้ หกพันห้าร้อย ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ รศสองร้อยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด รศสองร้อยนะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เหรียญด้านหน้านี้นะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะ เหรียญป้องอ้อยใหญ่นะคะ มูลนิธิเพิ่มวิทยาเป็นบล็อกนวะนะคะสำหรับองค์นี้นะ น้องเปิดไว้ สองพัน บาท ปีหนึ่งแปด มูลนิธิเพิ่มวิทยาเหรียญป้องอ้อยใหญ่นะคะ องค์ต่อมาเนื้อชินตะกั่วค่ะ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษค่ะ องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะคะ ผิวกระจกสวยๆแบบนี้จมูกโดนนิดหน่อยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ วัดหนองพระองค์ปีหนึ่งเก้านะคะ พระครูสุตาธิตารีนะคะ หรือว่าหลวงพ่อทองอยู่นั่นเองที่ระลึกครบรอบ เก้าสิบ ปี ศิษยานุสาสิทธิ์สร้างถวายนะคะ องค์นี้ สองพัน บาทค่ะ หลวงปู่แหวนกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับเหรียญนี้หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่มหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลที่เขาเรียกว่าเหรียญมหาเศรษฐีนะน้องเปิดไว้ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดปีหนึ่งหนึ่งหรือว่าเหรียญคีคอนั่นเองหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่น้องเปิดไว้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะสำหรับเหรียญขี่คอหลวงปู่แหวนต่อกันด้วยเหรียญเราสู้ค่ะปีสองศูนย์นะคะเหรียญเราสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่นะเหรียญนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะองค์สุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับองค์นี้หลวงพ่อเกษมหลังตาพอปรแบบนี้นะคะสุสานไตรลักษณ์รุ่นพิเศษนะคะเหรียญนี้น้องเปิดไว้ สองพันสามร้อย บาทนะคะทุกรายการนะคะของช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะรับประกันพระแท้นะคะพี่ท่านใดนะคะอยากบูชาองค์ไหนนะคะอยากได้รูปหน้าหลังชัดๆนะคะสามารถทักมาได้ที่ แอด ไอ ดี ไลน์ อย่าลืม แอด ไอ ดี ไลน์ ใส่แอดด้านหน้าทุกครั้งนะคะจะขึ้นว่าแม่บ้านเซียนพระนะคะใส่แอด ศูนย์ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะพิมพ์ติดๆกันมาได้เลยนะคะ ทักเรามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับช่องแม่บ้านเซียนพระ วันนี้มีรายการวันอังคารประมาณเท่านี้นะคะพี่ท่านใดสอบถามเพิ่มเติมบอกกันได้นะคะทักมาได้เลยนะยินดีให้บริการนะคะสวัสดีค่ะ